รัฐบาลเองเนี่ยนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย หรือแม้กระทั่งว่าคนไทยที่ไปเปิด บ่อนคาสิโน ที่ประเทศเพื่อนบ้าน เวลานี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงของขาลงนะ สภาพของบ่อนคาสิโนเนี่ย ไม่ได้รับความนิยมเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใน ตะเข็บ รอบบ้านเรานั้น จึงเต็มไปเรื่องการทำบ่อนการพนันออนไลน์ เรื่องของคอลเซ็นเตอร์
ครับ
นะครับในการที่จะหลอกลวงผู้คน และจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนไปเล่นการพนันเนี่ย จำนวนนั้นน้อยลงมาเพราะว่า เขาจะเล่นผ่านระบบออนไลน์กันเป็นส่วนใหญ่ณปัจจุบันมีคนไปเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่าปริมาณเนี่ยลดลงอย่างน่าใจหาย เราต้องคิดการต่อกันก็คือว่า แล้วเหตุอะไรเนี่ย นะครับในวันที่คาสิโนได้รับความนิยมเนี่ย ไม่มีรัฐบาลในขณะนั้นๆเขาคิดจะกล้าทำมีคนเคยคิดจะกล้าทำ ต่อรองผลประโยชน์กับเขาขอ 20% เขาก็จะให้ แต่ว่าเมื่อขอเกิน 50 มันก็ล้มไม่เป็นท่า แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ ก็ไปไม่ได้เพราะว่า
อืม
ใครก็รู้กันว่าเรื่องบ่อน รัชกาลที่ 5เนี่ยท่านก็ เหมือนกับท่านเลิกทาสแล้วก็เลิกบ่อนนะ
ครับ
แล้วก็เวลานี้เนี่ยนะครับ อะไรที่เป็นสมบัติชาติเนี่ย ของสมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีการพยายามที่จะปล้นมีความพยายามที่จะขาย ในลักษณะแปรรูปยกกรรมสิทธิ์ให้กับเอกชน รวมกระทั่งเนี่ยนะครับทำในสิ่งที่รัชกาลที่ 5 ท่านเลิกเอาไว้ ก็คือเรื่องบ่อน
ครับ
ผมเองก็พยายามที่จะคิดอ่านกันว่า เมื่อรอบข้างเนี่ยนะครับ บ่อนนั้นกำลังจะถึงจุดจบอยู่แล้ว และที่จะทำในประเทศเนี่ยเขาต้องทำในลักษณะขนาดไหน ยิ่งอยู่นะครับสเกลรอบตะเข็บไม่ว่าจะไปปอยเปตหรือว่าเมืองใดที่รอบข้างเรานั้น มันจะเล็กกว่ากับคำว่าเนี่ย มูลค่าแสนล้าน200,000 ล้านทุนจดทะเบียนหมื่นล้าน เพราะเนี่ยนะครับที่เราจะต้องคิดอ่านกันต่อว่าการคิดรอบนี้เขาคิดไม่ธรรมดาหรอกไม่เหมือนคาสิโนที่อยู่รอบบ้านเรา เพราะเป้าใหญ่ มันเหมือนกับการย้ายฐานสีเทา
อืม
จากมาเก๊าเนี่ย มาไว้ที่ประเทศไทย
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องการฟอกเงิน จากเคแมน ต่อไปนี้ประเทศไทยเราก็จะเรื่องฟอกเงินผ่านบ่อนเนี่ย ก็จะเป็นประเทศหลักเช่นเดียวกัน แล้วก็ ระบบขนส่ง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆในบ้านเมืองเรานั้น ก็มีความเพียบพร้อม ลองดูง่ายๆว่า นะครับทั้งที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า คนเข้าไปเล่นในบ่อนเนี่ยปริมาณมันหายไป แต่ทุกคนก็รู้ว่าการมอมเมาที่ดีที่สุดคือเรื่องการพนันออนไลน์ การพนันออนไลน์ที่มันจะลามแม้กระทั่งวันนี้ก็ควบคุมไม่ได้เอาว่าวันนี้ไม่มีบ่อนคาสิโนเนี่ยนะครับในประเทศนะครับยกเว้นว่าบ่อนที่แอบเปิด
ครับ
ในข้างในประเทศ เว็บไซต์เนี่ยนะครับที่มีสามารถแทงกันได้เล่นกันได้เนี่ย ก็กว่า 700,000 เว็บอยู่แล้ว ทั้งที่บ้านเราก็ไม่ได้เต็มใจที่จะปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจัง ทำท่าเหมือนจะปราบปล่อยเพราะผลประโยชน์มันมา
ครับ
นะครับและผลประโยชน์ก็เห็นตนเห็นตัวกันทั้งนั้น นะครับและก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในซีกรัฐบาล นะครับวันนี้ลองมาการันตีที่ว่าไม่สามารถปราบ เรื่องบ่อนการพนันออนไลน์ได้ความจริงคุณทำท่าปราบแต่คุณไม่ปราบปากว่าตาขยิบกันอยู่แล้ว ในทางปฏิบัติ เรื่องผลประโยชน์อื่นใดนั้นในแวดวงนี้มันไม่มีความลับเนี่ย นะครับใครได้ประโยชน์ตรงไหนกันอย่างไร เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับการเอาบ่อนในนาม Entertainment Complex เนี่ย นะครับเข้ามานั้น เป็นการที่จะจัดการเร็วเคลมเร็ว นะครับและมีความหายนะมีความชิบหาย ที่ยาวนานที่สุด ผมพยายามจะไปพูดทุกที่ว่ารายได้มันไม่คุ้มอยู่แล้ว นะครับเมื่อเทียบกับมูลค่าการท่องเที่ยว เอา30 ปีเนี่ยนะครับเทียบการกลางกันนะถ้าเอา8แห่งก็ 280,000 นะครับนี่จ่ายครบทุกอย่างแล้วแต่ท่องเที่ยวจะทะลุ90นะครับล้านล้าน นะครับกับ 280,000 เนี่ยตัวเลขมันไม่ได้ และความโลภเนี่ยนะครับจาก8จะขยายเป็น10เป็นอะไรสารพัด ครบ30จะขยายระยะเวลาครั้งละ10 ปี10 ปี นะครับ แล้วก็อวดว่าจะกำหนดพื้นที่เองความจริงไม่ได้กำหนดอะไรหรอกเราก็มองเห็นเนี่ยนะครับคนเข้าไปดูที่ต่างๆเชียงใหม่นี่ก็ชี้จุดถูกภูเก็ตนะครับพังงาแต่ละจุดเห็นตนเห็นตัวกันทั้งนั้น
อืม
ปัญหาก็คือว่าการสร้างบ่อนที่เป็นจำนวนมากขนาดนี้เนี่ย นะครับคุณคิดอะไรอยู่ เพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เราเองพยายามจะฉายภาพว่า ขณะที่ประเทศเราไม่มีบ่อน ประเทศข้างเคียงเรามีบ่อน การท่องเที่ยวเราก็ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการกล่าวอ้างว่า นะครับจะมีคนนะครับจะมาท่องเที่ยวเพิ่ม 20% ถามว่าเขามาประเทศไทยเนี่ยเขามาเพื่อเล่นการพนันหรือเปล่า หรือเขามาท่องเที่ยว เพราะว่าถ้าเขาคิดจะมาเล่นการพนันเขาก็ไปนะครับประเทศข้างบ้านเรามีเต็มกันไปหมด
ครับ
และเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เป็นดัชนีชี้กันว่า นะครับว่า คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเขาควานหาเขาเรียกร้อง เรื่องบ่อนการพนัน เพียงแต่นักการเมืองนะครับหรือบุคคลที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วเนี่ย เขามองเห็นผลประโยชน์ทางการเมือง เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าคิดในเชิงผลประโยชน์ชาติเนี่ย ปีละ 9,000 กว่าล้านเล็กนิดเดียว นะครับป้องกันการโกงการทุจริตมันก็เกินละ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปหารายได้จากบ่อนเข้ามาเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับสามารถลากขึ้น3 จุดล้านล้านต่อปีไอ้นี่ 9,000 กว่าล้าน แต่เราต้องแลกอะไร แลกเนี่ยนะครับกับเยาวชนถูกมอมเมา เรื่องการพนันและควบคุมไม่ได้ วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าควบคุมอะไรไม่ได้ และเจตนาที่จะไม่ควบคุมด้วย ทำท่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่า อย่างที่ผมบอกว่าคนพอมันเล่นเสียเนี่ย มันก็ต้องหาเงิน
อืม
หาเงินอย่างไรลักวิ่งชิงปล้น
ครับ
ไปเดินยาขายยา
อืม
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะติดยาติดทั้งยาติดทั้งการพนัน
อืม
ผู้หญิงผู้ชายก็ต้องขายเรือนร่าง
ครับ
Entertainment Complex เนี่ยมันก็ครบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศนี้มันหาอนาคตไม่เจอ คนที่เป็นผู้ปกครองที่ดีนั่น จะต้องสร้างเบ้าหลอมประเทศที่ดีเพราะคุณสร้างนี่นะครับ อย่างทะเลอะทะล่าเหมือนประเทศนี้เนี่ยนะครับไม่มีอะไรก็ทั้งนั้น แล้วคิดจะทำบ่อนถึง8แห่งอาจจะทะลุ10แห่งก็ตามนั้น เราเองก็เห็นว่า บ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับ มันจะถูกทำลายถ้ารากคือเยาวชนซึ่งควบคุมไม่ได้
ครับ
ที่บอกว่าควบคุมคนเข้าบ่อนก็มันไม่ต้องเข้ามันทางออนไลน์
อืม
ก็วันนี้ก็ยังควบคุมไม่ได้แต่ว่าเมื่อมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยสังคมมันพัง นะครับเพราะวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าในแต่ละประเทศเนี่ยวันนี้ก็รอเจ๊งบงกันทั้งนั้น แต่ของเรามันซ่อนเรื่องราวอื่นๆเอาไว้ไง ต่อไปเรื่องฟอกเงิน นี่ก็เห็นได้ชัดและความพินาศย่อยยับเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคนไทย ที่คิดว่าจะเป็นรายรับเราก็ผลประโยชน์เพียงแค่น้อยนิด เป็นเศษเสี้ยว ไอ้พวกนี้ลงทุนเนี่ยนะครับ200,000 ล้านแสนล้าน แต่จ่ายให้ประเทศเนี่ยนะครับในรอบ30 ปีเนี่ยเพียงแค่ 35,000 ล้านต่อแห่ง ซึ่งน้อยนิดเดียว
ครับ
นะครับ30 ปีนะครับ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยที่ผมบอกคือเก็บตังค์เนี่ยนะครับถ้า8แห่งได้ 280,000 ล้าน ท่องเที่ยวเนี่ยครับปีเดียวก็3 จุดล้านล้านต่อปีแล้ว ถ้าเอาดีๆเนี่ยนะแย่ๆยัง 1.8 ล้านล้านปีกลายเนี่ย ดังนั้นผมก็มองเห็นว่าการคิดอ่านอย่างนี้เอา วันนี้ผมไปออกรายการเนี่ยนะครับ รายการเคลียร์ชัดๆก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่านี่นะครับถ้า คนเป็นแม่คนพ่อคนรู้ว่าลูกอยู่ในบ่อน พ่อแม่จะมีความรู้สึกยังไง เพราะวันนี้มันควบคุมไม่ได้เพราะโทรศัพท์มันอยู่ที่เยาวชน บ้านเมืองเรามันจะอยู่ในสภาพยังไง นะครับความเป็นจริงก็แก้ไขการพนันอื่นๆก็แก้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่มีใครตั้งใจจะแก้กันจริงเนี่ย
ครับ
นะครับบ่อนทั่วไปก็มีตามปกติ แต่ว่าไอ้บ่อนอันนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับความหายนะชาติ เพราะเนี่ยนะครับมันจะเป็นเจ้ามือให้กับบ่อนการพนันออนไลน์ จะรูปแบบตรงอ้อมอะไรก็แล้วแต่เถิดนะครับเราเป็นประเทศเนี่ยนะครับซึ่ง มีศิลปะวัฒนธรรมศาสนามีความงดงามดีกันอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าจะถูกละเลง และไอ้พวกที่ละเลงเนี่ยผมไม่รู้มันจะอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า มีเรื่องก็หนีคดี นะครับนี่กรณีชั้น14เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าเรื่องมันจวนตัวกัน เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ผมไม่ได้เป็นคนที่พูดง่ายๆว่าไม่ยอมรับในโลกในความเป็นจริงแต่ผมเองเห็นว่าไอ้ความเสียหายที่มันซุกซ่อนรอบนี้ มันจะทำลายประเทศระยะยาว สมัยก่อนเนี่ยนะครับที่ข้างบ้านมันไม่พังอะไรกันไปมากเนี่ย เพราะมันไม่มีเรื่องออนไลน์
ครับ
นะครับวันนี้เห็นไหมเวลาสังคมก็ถูกนะครับตั้งแต่คอลเซ็นเตอร์จนกระทั่งมาบ่อนออนไลน์และจนกระทั่งแชร์ลูกโซ่นะครับสารพัดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยครับข่าว ในทุกแทบทุกแพลตฟอร์มไปเรื่องของการหลอกกันทั้งนั้น
ครับ
วงการทนายความ ก็แทบจะเนี่ยนะครับแทบจะซุกหน้าหนีอยู่แล้ว แต่ละกระบวนการเนี่ยหลอกกันเป็นทอดๆตามลำดับ นะครับอยู่ที่ว่าเนี่ยนะครับตั้งใจอย่างไรกัน วันนี้เรากำลังจะพาประเทศ มันเดินไปถึงจุดเนี่ยนะครับหาความดีงามกันไม่เจอ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ผมวาดหวังกันว่า นะครับตัวการทุกคนในกรณีนี้เนี่ย จะไปก่อน
ครับ
นะครับที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรเราก็ต้องยืนขวาง ไปสนับสนุนไม่ได้และผมก็วาดหวังว่า บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย นอกเหนือจากพรรคเพื่อไทยนั้น จะต้องใจแข็งเนี่ยนะครับเพื่อรักษา ชาติบ้านเมืองรักษาคนในชาติโดยเฉพาะเยาวชนไม่ถูกมอมเมามันคุมไม่ได้มันเกินที่จะคุมได้แล้วถ้าแล้ววันนี้ถามว่าเอาวันนี้มันขนาดนี้แต่ว่าวันนี้นะครับที่คนมันมองเห็นเนี่ย เราก็เห็นอยู่แล้วว่าคนจะต้องไปติดกับอย่างไร Entertainment Complex เนี่ยนะครับเรามีความสุขกันนะครับที่ ที่คนพอเสียการพนันตามไปด้วยเนี่ยนะครับต้องขายเรือนร่างขายยาเสพติดลักวิ่งชิงปล้น ปัญหาเต็มกันมาทั้งหมดนั้นและไอ้คนที่คิดไอ้คนที่ได้ประโยชน์มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ครับ
เพราะเนี่ยนะครับถ้าเขาเป็นคนรับผิดชอบนั้น เขาจะไม่กล้าคิดเรื่องเหล่านี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นผมยังยืนกรานว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงมันสวนทางกันอยู่แล้วเหมือนเรื่องแลนด์บริดจ์นะครับไม่มีใครกล้ามาลงทุนถ้าไม่แถมที่ 300,000 ไร่เช่นเดียวกันกับกรณีเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยในนามเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เพราะเห็นข้างบ้านนี่เจ๊งกันหมดแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับโลกมันเปลี่ยนแต่ว่าเขาต้องคิดใหญ่กว่านั้นนะครับคือย้ายนะครับย้ายความเทาเนี่ย ย้ายความดำเข้ามาอยู่ในประเทศ ประเทศเราไม่ได้ถึงขนาดขาวถึงขนาดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราอยู่ของเรากันมานานแบบนี้ นะครับนี่คือการทำลายชาติครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง